สวัสดีครับกลับมาพบกับฟิสิกส์วันละข้อกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับเรื่องไฟฟ้าสถิตกันเรามาเริ่มอ่านโจทย์แล้วทำไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นเลยเขาบอกว่ามีหยดน้ำมันลอยนิ่งอยู่ระหว่างแผ่นโลหะขนานที่มีความต่างศักย์400 โวลต์ต่อเมตรนะครับและไอแผ่นโลหะทั้ง2แผ่นเนี่ยก็อยู่ห่างกัน1เซนติเมตรถ้าหยดน้ำมันมีอิเล็กตรอนแฝงตัวอยู่15ตัวจงหารัศมีของหยดน้ำมันโอ้น่าสนใจครับแล้วก็มีการบอกมาด้วยว่าความหนาแน่นของหยดน้ำมันเนี่ยมีค่า 0.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเริ่มต้นเลยครับพี่ก็วาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับมันเป็นสิ่งที่ช่วยเราค่อนข้างมากเลยนะสำหรับวิชาฟิสิกส์ม.ปลายก็คือเรื่องของการวาดรูปนะครับก็คือเป็นแผ่นโลหะ2แผ่นที่วางห่างกันแบบนี้นะครับเขาบอกว่าห่างกันเท่าไหร่1เซนป่ะปึ๊บ ซึ่งพี่จะไม่เขียน1เซนแต่พี่จะเขียนเป็น 0.01 นะครับเมตร เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราแทนค่าเนี่ยเราต้องแทนค่าให้อยู่ในหน่วยของ SI ถูกไหมครับ จากนั้นก็คือมีหยดน้ำมันลอยอยู่นิ่งได้ ซึ่งคำถามคือแล้วการที่หยดน้ำมันลอยอยู่นิ่งมันลอยอยู่นิ่งได้ยังไงล่ะนะครับ พี่ก็ต้องคิดถูกไหมว่าเราจะใช้เรื่องอะไรในการคิดถูกไหมครับ ซึ่งชัดเจนเลยการที่มันหยุดนิ่งก็ต้องเข้าสู่สมดุลถูกปะพอเข้าสู่สมดุลก็คือน่าจะใช้เรื่องของนิวตัน พี่ก็เขียนแรงลงไปเลยครับว่าแล้วหยดน้ำมันมันมีแรงอะไรบ้าง ซึ่งไม่ต้องไปตกใจว่าแรงทางไฟฟ้าจะเป็นยังไง เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแรงตัวแรกที่ต้องมีแน่ๆเลยเนี่ยก็คือ mg ป่ะปึ๊บอย่างนี้ นะครับ ซึ่งคำถามคือถ้าเรามีแรง mg หรือแรงที่โลกกระทำต่อตัวหยดน้ำมันแบบนี้แล้วเนี่ยแรงทางไฟฟ้ามันควรจะเป็นยังไงล่ะครับมันถึงจะทำให้หยุดนิ่งได้เพราะเท่าที่พี่ดูมันไม่มีแรงตัวอื่นแล้วถูกป่ะที่จะทำให้มันหยุดนิ่งได้ถูกป่ะนั่นก็ชัดเจนครับว่าต้องมีแรงไฟฟ้าแน่นอน ซึ่งแรงทางไฟฟ้ามันเป็นแบบนี้โอเคไหมครับจากนั้นพี่ก็ตั้งกฎข้อที่1ขึ้นมาเลยครับซิกมา Fy เท่ากับ0พี่จะได้ว่า Fe นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันคือแรงทางไฟฟ้าถูกปะพอเราพูดถึงแรงทางไฟฟ้าหลายๆคนก็จะไปนึกถึงสูตร F เท่ากับ K Q1 Q2 แล้วก็หารด้วย R กำลัง2นะครับโดยที่น้องลืมไปว่าจริงๆมันมีอีกสูตรหนึ่งเนาะก็คือ F เท่ากับ QE นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะเกิดแรงทางไฟฟ้าขึ้นแต่น้องงงว่าพี่ครับแล้วโจทย์ไม่เห็นบอกสนามไฟฟ้าเลยบอกมาแต่ศักย์ไฟฟ้าว่ามีความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่400โวลต์ต่อเมตรนะครับเราก็สามารถแปลงค่าของสนามไฟฟ้าไปเป็นศักย์ไฟฟ้าได้อันนี้เป็นเรื่องนึงเลยที่หลายๆคนปวดหัวในเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนาะเพราะว่าปริมาณมันสามารถแปลงไปแปลงมาได้นั้นไม่ต้องตกใจครับพี่ก็เริ่มต้นจากการที่เอาแรงที่มันเท่ากับสนามไฟฟ้ามาใส่ก่อนเพราะพี่รู้แน่ๆว่าถ้าเป็นแผ่นตัวนำคู่ขนานเนี่ยมันมีสนามไฟฟ้าแน่นอนนะครับก็คือจะเป็น QE เท่ากับ mg นั่นเอง นะครับและพี่ก็แปลงค่าของสนามไฟฟ้าให้กลายไปเป็นศักย์ไฟฟ้าซึ่ง ถ้าเป็นกรณีของทรงกลมตัวนำนะครับก็คือเป็นจุดประจุเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับกรณีที่เป็นแผ่นคู่ขนานนะ มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันคือแผ่นคู่ขนาน วิธีการคิดมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นแผ่นคู่ขนานเราจะได้ว่าค่าของสนามไฟฟ้า แปลงไปเป็นศักย์ไฟฟ้าก็คือมันจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ไฟฟ้าหารด้วยระยะห่าง ซึ่งเขาให้มาทั้งคู่เลยนะครับ ก็เลยจะกลายเป็น Q V แล้วก็หารด้วย D จะเท่ากับ mg นั่นเอง ทันพี่ไหมครับ จากนั้นสิ่งต่อมาคือเราอะรู้ค่าของศักย์ไฟฟ้าและ เรารู้ค่าของระยะห่างและ มวลเรายังไม่รู้แต่มันคือตัวที่น่าจะเอาไปใช้ต่อถูกป่ะแต่ประเด็นคือแล้วประจุมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มาดูตรงนี้ ก็คือ ตรงที่เขาบอกว่ามีอิเล็กตรอนแฝงอยู่ 15 ตัวนั่นเองนะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายเลยครับ ก็คือโดยปกติทั่วไปวัตถุต่างๆ ที่เราจับต้องได้แล้วกันเนาะ จะมีความเป็นกลางทางไฟฟ้า ความหมายคือมีบวกสมมติ 20 ตัว ก็จะมีลบ 20 ตัวอยู่ด้วย แล้วความเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็จะหักล้างกันทั้งหมด แต่ข้อนี้คือเขาบอกว่ามันมีอิเล็กตรอนแฝงก็คือมีอิเล็กตรอนเกินมา 15 ตัว ดังนั้นเวลามันแสดงความเป็นไฟฟ้าออกมาครับ มันก็จะแสดงเปรียบเสมือนเทียบเท่ากับอิเล็กตรอน 15 ตัวเลยนะครับ อันเนี้ยเขาต้องการจะบอกค่าของ Q ตัวนี้มานะครับ ค่าของประจุมาว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ทันพี่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็แทนค่าลงไปได้เลย เพราะข้อนี้เป็นแบบแทนเลขเราก็จะแทนเลขลงไปเลยนะครับ ก็เลยเริ่มต้นที่ Q ถูกไหมครับ ซึ่ง Q เนี่ยมันคือประจุ ซึ่งก็คือเราสามารถคิดจากจำนวนของประจุก็คืออิเล็กตรอนคูณกับอิเล็กตรอน 1 ตัว มันมีค่าประจุไฟฟ้าเท่าไหร่เนาะ ก็คือจะเป็น 15 อันนี้คือจำนวนตัวเนาะ แล้วก็คูณด้วยค่าทางไฟฟ้าก็คือ 1.6 คูณ 10 กำลัง 19 จำไม่ได้ไม่เป็นไร โจทย์ส่วนใหญ่สมัยนี้เขาจะชอบให้มา คำถามคือน้องหลายคนเริ่มงงว่าพี่ครับ อิเล็กตรอนมันเป็นลบถูกป่ะ แล้วทำไมพี่ถึงไม่ใส่ลบล่ะครับ พี่ใส่ลบสิ ไม่ใส่ลบอ่ะ คำตอบคืออันเนี้ยมันเป็นแรง ถูกไหมมันเป็นแรง มันเป็นเวกเตอร์ที่เรากำลังทำอยู่ พอมันเป็นเวกเตอร์อะครับ มันคิดทิศทางไปเรียบร้อยแล้ว คือมันคิดทิศทางในการคำนวณตั้งแต่แรกไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ย โดยทั่วไปปริมาณใดที่เป็นเวกเตอร์ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนี่ย เราจะไม่ใส่เครื่องหมายให้มัน ก็คือมีอยู่ 2 ตัวหลักๆ ก็คือแรงกับสนามไฟฟ้านั่นเอง ดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่ใส่เครื่องหมายเนาะ จากนั้นคูณกับความต่างศักย์ไฟฟ้าที่อยู่ที่ 400 นะครับ แล้วหารด้วยระยะห่างก็คือ 0.01 จะเท่ากับ m คือมวลและคูณค่า g ข้อนี้พี่ขอใช้ค่า g เป็น 10 แล้วกันนะครับ โน้ตไว้นิดนึง g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งต้องระวังดีๆเนาะ มันขึ้นกับตัวของโจทย์ด้วยนะครับ บางข้อสอบบางชุดเนี่ยเขาก็ให้ใช้ 10 บางชุดก็ให้ใช้ 9.8 แต่พี่ขอใช้ 10 เพื่อความง่ายในการคิดเลขแล้วกันนะครับ คำถามต่อมาคือ แล้วการที่เรารู้มวลจะทำให้เรารู้รัศมีได้ยังไงล่ะ นะครับ การที่เรารู้มวลจะทำให้เรารู้รัศมีได้ มันเกิดจากตรงนี้ครับ โจทย์ฟิสิกส์ส่วนใหญ่อะครับ เวลาเขาให้ข้อมูลมาส่วนมากเลยก็คือจะได้เอาไปใช้ทั้งหมดเลย จะน้อยมากเลยครับที่ให้ข้อมูลมาแล้วไม่ได้เอาไปใช้ต่อ อย่างอันนี้ก็คือให้ความหนาแน่นมาได้เอาไปใช้ต่อแน่นอน ก็คือเอาไปใช้คิดหารัศมีจากการที่เรารู้มวลนั่นเองนะครับ ดังนั้นพี่เลยจะได้ว่ามาตัดเลขกันนะครับ ตัวนี้ ตัดกับตัวนี้เป็น10กำลัง4นะครับอันนี้พี่คิดเลขสดๆกับน้องเลยนะอันนี้ตัดอันนี้เป็น10กำลัง3หรือว่า 1,000 4คูณ15เป็น60ถูกปะ 1.6 คูณ6ก่อนเนาะก็คือจริงๆก็คือเป็น16คูณ6นั่นแหละ36ก็คือ96นั่นเองถูกปะก็คือจะเป็น96ถูกไหมครับและก็จะได้ว่า10กำลังลบ19เจอกับ10กำลัง3เป็น10กำลังลบ16นะครับก็คือคูณ10กำลังลบ16นั่นเองนะครับจะเท่ากับมวลสิ่งต่อมาที่เราต้องคิดครับก็คือเราจะเอาไปคิดหารัศมีและโดยการที่เขาบอกว่าความหนาแน่นเนี่ยของหยดน้ำมันเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.5 กรัมต่อลูกบาศก์เมตรถูกป่ะเราก็ใช้สูตร m เท่ากับ rho v ได้เลย นะครับก็คือมวลเท่ากับความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าหยดน้ำมันก็คือต้องเป็นลักษณะของทรงกลมนั่นเองถูกไหมครับพี่เลยจะได้ว่า96คูณ10กำลังลบ16นะครับจะมีค่าเท่ากับโรคือความหนาแน่นระวังดีๆนะเพราะอะไรเพราะว่า หน่วยที่เขาให้มาเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนนะเราต้องแปลงหน่วยนะครับต้องแปลงหน่วยให้มันกลายเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพราะนี่คือ SI unit ถูกไหมครับ พี่เลยจะได้ว่าอะไรครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับก็คือกรัมเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมถูกปะเราก็ต้องคูณ10กำลังลบ3เข้าไปก็คือจะเป็น10 0.5 คูณ10กำลังลบ3นะครับเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมเพราะว่ามันจะคือคูณ10ลบ3แล้วคูณ10กำลัง3เข้าไปนะครับแล้วก็ลูกบาศก์เซนเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตรก็คือหารด้วย10กำลังลบ6ครับ หรือว่า10กำลังลบ2 3รอบนะครับก็จะกลายเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับสุดท้ายปริมาตรมันคือ4ส่วน3แล้วก็พายแล้วก็ r กำลัง3นั่นเอง นะครับซึ่งจะได้ว่าอันนี้เลขอาจจะคิดยากนิดนึงนะครับพี่ก็ไปคิดเลขมาให้น้องเรียบร้อยแล้วครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ค่าของ r เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เราตัดเลขนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะพี่จะบอกคำตอบสุดท้ายของกับพวกเราเนาะก็จะได้ว่าตัวนี้เจอตัวนี้เป็นลบ3ด้านล่างนะครับลบ3ขึ้นมาข้างบนเป็น10กำลัง ลบ19นะครับ คิดเลขเท่าที่เราคิดได้เนาะ4ตัวนี้ตัดกับตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือจะเป็น4 2 8 4 4 16ถูกไหมครับ ก็เลยจะได้ว่า r กำลัง3ของเราเอา r กำลัง3ก่อนแล้วกันเนาะ มันจะมีค่าอยู่ที่24คูณ3ได้เท่าไหร่ได้72เนาะก็คือ72คูณ10กำลังลบ19แล้วก็หารด้วยค่าของพายนะครับอย่าลืมคูณ2เข้าไปด้วยนะครับก็คือเป็น144ถูกไหม นะครับเอาอีกรอบนะก็คือ24เจอ3ข้างบนไปก็คือคูณกันถูกไหมครับมันจะกลายเป็น24คูณ3ด้วย72และหารด้วย 0.5 ก็คือเหมือนคูณ2ก็คือเป็น144นั่นเองนะครับซึ่งมันจะทำให้ค่า r ของเราเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วมีค่าอยู่ที่ 1.66 นะครับคูณ 10กำลังลบ6นะครับซึ่ง r เนี่ยหน่วยมันจะกลายเป็นเมตรเรียบร้อยแหละนะครับดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราตอบอะครับก็คือให้เราตอบอยู่ในหน่วยของไมโครเมตรก็ได้หรือจะตอบในหน่วยของเมตรก็ได้เนาะพี่เอาหัวลบนิดนึงก็เลยจะได้ว่า r ของเราเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ที่ 1.66 ไมโครเมตรหรือว่า 1.66 คูณ 10กำลังลบ6เมตรก็ได้ครับได้ทั้งสองคำตอบเลย จบเรียบร้อยนะครับสำหรับฟิสิกส์วันละข้อวันนี้เนาะเราก็จะเห็นดูไหมครับว่าอันนี้คือโจทย์สมัยใหม่แหละจะไม่ใช่เหมือนกับโจทย์สมัยเก่านะครับคือโจทย์สมัยเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะถามทีเดียวแล้วจบเลยแต่ว่าข้อนี้มีการหาปริมาณปริมาณหนึ่งแล้วเอาไปคิดต่อเป็นอีกปริมาณปริมาณหนึ่งนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือน้องจะเห็นเนาะว่าเวลาคิดเลขเนี่ยพี่ก็จะพยายามคิดไปพร้อมน้องเลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าในห้องสอบเนี่ยน้องใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างเคสเนี้ยที่เราหาค่าของรัศมีมันกำลัง3อยู่เนาะมันก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆบอกได้เลยครับว่าไม่น่าจะเจอในข้อสอบที่มันไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขอยู่แล้วเพราะว่าโดยปกติแล้วมันคิดยากอยู่แล้วถ้าเกิดถอดรากที่3มาถูกไหม นะครับแต่ว่าหลักๆเลยสิ่งที่อยากจะมอบให้น้องเนี่ยไม่ใช่ว่าข้อนี้ตอบอะไรแต่ว่าวิธีการคิดมากกว่าว่าวิธีการคิดเนี่ยมันคิดยังไงนั่นเองนะครับโอเคครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับฟิสิกส์วันละข้อวันนี้นะครับหวังว่าน้องๆจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเนาะไม่มากก็น้อยนะครับและอย่าลืมไปชวนเพื่อนๆมาเรียนด้วยกันล่ะแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ